สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงกันนะคะ เป็นปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เริ่มจากชาวเมษกันก่อนนะคะ ดูได้ทางลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทางตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณเมษนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรักค่ะ ตรงกลางเป็นบทสรุปนะคะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ดูดวงรายเดือนนะคะ แนะนำให้กลับไปดูนะคะ ดวงรายเดือนของชาวเมษนะดีมากนะคะ ไพ่สำรับค่ะ คุณได้ไพ่ The Tower ค่ะ ขึ้นกลับหัว ถ้าคุณมีความกุ้มอกกุ้มใจ มีสถานการณ์อะไรที่มันเปราะบางนะคะ ที่ผ่านมานะ ในช่วงเวลานี้นะคะ พฤศจิกายนเนี่ย ตั้งแต่ปักแรกอ่ะ มันจะสามารถผ่านเรื่องราวที่เปราะบางตรงนี้ไปได้นะคะ ประคับประคองได้แน่นอน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็หมายถึงต่อให้มีปัญหาหรือว่าดูไม่น่ามีลุ้นเท่าไหร่สำหรับใครที่เพิ่งจะคบหาอะไรเงี้ย ก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ คุณจะเป็นผู้ถูกเลือก ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันนานแล้ว ก็หมายถึงความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาที่มีได้นะคะ แล้วก็ได้ไปต่อนะ มาดูไพ่คุณนะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็นสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญก็หมายถึงคนที่เห็นคุณค่าค่ะ ในสิ่งที่มีอยู่ ในเชิงของความรักมันก็คือการที่คุณเนี่ยได้รู้ซึ้งและเข้าใจหัวใจตัวเองนะคะ รู้ใจตัวเองดีว่าคุณต้องการที่จะเก็บความรักครั้งนี้ไว้นะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของคนรักของคุณด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มันจะมีการพัฒนา มีความลึกซึ้งนะคะ ใครที่มีปัญหาอย่างที่เมย์บอกก็จะมีการปรับความเข้าใจกัน การไปต่อนะคะในส่วนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ยเมย์ก็มองว่าคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีเงินเหลือเก็บนะ ไพ่ใบต่อมาของคุณนะคะ เป็นไพ่ที่เตือนนิดหนึ่งว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกมี passion มากเป็นพิเศษนะคะ ปกติธาตุไฟก็มี passion อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดมันมีมาก มีความรู้สึกว่าอยากทำนู่นทำนี่เนี่ย ก็อยากให้คุณตั้งสติดีๆนะคะ ต้องมีสมาธินะ อย่าไปทำอะไรตามใจตาม passion นะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นใจร้อนแล้วก็ขาดสติอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดได้ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดด้วยนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมาค่ะ เป็น Death นะคะ คุณเมษจะเกี่ยวเนื่องกับไพ่เดทบ่อยช่วงนี้นะคะคนที่มาดูดวงส่วนตัวกับเมย์ก็มีไพ่เดทขึ้นมาบ่อยเหมือนกัน คือช่วงนี้เป็นช่วง transformation จริงๆ การเปลี่ยนแปลงของชาวเมษนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ จบสิ่งที่ไม่ดีเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นวัฏจักรอะไรใหม่ๆขึ้นนะในชีวิตนะ แล้วก็ The Strength นะคะ ความเป็นผู้นำสูงมากมั่นใจในตัวเองนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่าง แล้วก็ช่วงปลายปีอย่างนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ชาวเมษ เรื่องความรักอ่ะก็หมายถึงคุณเนี่ยนะคะ พร้อมที่จะรอมชอมกับคนรักทุกเรื่องนะ ต่อให้คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมีทิฐิมานะมากแค่ไหนนะคะ คุณจะลดความเป็นตัวตนของตัวเองเพื่อที่จะได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเพื่อจะได้คบกันนะคะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมาก แล้วมันจะต้องมีการปรับตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูไพ่ของเขาบ้างนะคะ สองถ้วยค่ะ ขึ้นในตำแหน่งที่กลับหัว ช่วงเวลานี้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขาหรือว่าไม่เก็ตเขาในบางเรื่องนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะทำให้คุณได้ ก็อาจจะเป็นปมอยู่ในใจนะคะ เขาไม่ได้มีเอ่อความคิดที่เคลียร์เท่าคุณนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้นะคะ แต่มีมีความรู้สึกว่าเขามีความไม่แน่ใจบางอย่าง หรือว่ามีปมนะคะ ที่อยากจะเคลียร์ อยากจะแก้ไข อยากทำให้ดีขึ้นนะคะ ต่อเนื่องมาเลย ไพ่หกดาบขึ้นกลับหัวนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาสงสัยหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่มั่นคงเท่าที่ควรนะคะ มีอยู่ แนะนำนะจากหน้าไพ่อะควรคุยกันนะคะ แต่ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยยังเป็น The Hermit ก็คือสิ่งสิ่งนี้มันอาจจะอยู่ใน process ของ เอ่อ เป็นความคิดยังไม่ได้แบบพร้อมที่จะสื่อสารกับเรา ดังนั้นนะ คุณจะต้องคอยสังเกต คนรักให้ดีค่ะ ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะ หรือว่าเขามีความกุ้มอกกุ้มใจเรื่องไหนนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปเร่งรัดที่จะให้เขาพูดในสิ่งที่เขายังไม่พร้อมนะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในใจของคนรักเนี่ยมันจะเป็นเรื่องในอดีตนะคะ เรื่องที่เคยเกิดขึ้นแล้วอะไรบางอย่างที่เป็นความทรงจำที่ไม่ดี บางทีเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะหยิบตรงนั้นมาพูดนะคะ คุณก็ต้องให้เวลา หรือตัวเขาเองอาจจะมีความรู้สึกผิดบางอย่างต่อคุณก็ได้ถ้าคุณคบกันนานแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เมย์มองว่าอดีตของเขาอ่ะเคย เอ่อ มีความรู้สึกที่แย่เกี่ยวกับความสัมพันธ์มาก่อน อาจจะเคยอกหักมาก่อน ก็เลยเกิดเป็นเหมือนเป็นกำแพงในใจอะค่ะ แล้วก็เอาเรื่องเก่าเนี่ยมาเหมือนมาบล็อกพลังงานของคุณที่มันดีอะ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจในประสบการณ์ของตัวเองนั่นเองอะนะคะ กลัวว่ามันจะซ้ำสอง ซ้ำรอยอีกนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยเมย์มองว่าตัวคนรักเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้พร้อมจะคุยหรอกในช่วงของปักแรก แต่ภายในเดือนเนี้ยเมย์มองว่าเขาพร้อมคุยแน่นอนนะคะ ดังนั้นช่วงแรกคุณประคับประคองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะ มาดูที่บทสรุปนะคะ เป็นราชินีถือดาบกลับหัวค่ะ ตอนนี้อย่าไปคิดมากค่ะ แล้วก็อย่าทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะคะ ใบต่อมาเป็น The Temperance นะคะ ความพยายามที่จะปรับตัวนะคะในส่วนของคุณแล้วก็คนรักการพยายามที่จะไปต่อให้ได้นะคะ ร่วมมือกันนะปรึกษาหารือหรือว่าแชร์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็มี The Fool นะคะการให้โอกาสกันการเริ่มต้นใหม่สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาคบหานะคะ เริ่มที่จะให้สถานะเปิดตัวกันก็มองว่ามันก็ดูเหมือนเป็นความเสี่ยง แต่ว่าคุณสองคนก็เต็มใจที่จะไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าในส่วนของคนรักเนี่ยอาจจะมีวิตกกังวลมากหน่อยนะคะ เพราะว่าเคยอกหักมาก่อนเนาะ สำหรับใครที่แต่งงานกันแล้วหรือว่าอยู่กันนานแล้วค่ะ The Fool หมายถึงการปรับความเข้าใจแล้วเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ในกรณีที่เคยมีปัญหากันไพ่ใบต่อมาเป็นสี่ถ้วยที่กลับหัว ถ้าก่อนหน้านี้นะคะเอ่อมันมีการปิดกั้นหรือว่ามีการปฏิเสธกันนะคะในเรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยเมย์มองว่าช่วงเวลานี้ตั้งแต่ปักษ์แรกนะคะมันจะมีการเปิดใจมากขึ้นนะคะก็อย่างที่เมย์บอกว่าคู่ไหนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะให้สถานะ แต่ว่าในช่วงเนี้ยเขาเริ่มที่จะเปิดใจมากขึ้นแล้วเขาก็พร้อมให้สถานะคุณนะคะเขาไม่ได้แบบปฏิเสธเรา แต่ว่าทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าเขายังมีอะไรในใจอยู่นะ ส่วนคู่ไหนที่อยู่กันนานแล้วนะคะ มันก็อาจจะหมายถึงบางช่วงเวลาอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ต้องเข้าอกเข้าใจกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ขอไพ่เสียงแทรกด้วยนะคะ Red Flag Make the effort แล้วก็ Deception นะคะ เนี่ยค่ะ คือคนคนนี้เขาเคยเจ็บมาก่อน เคยบาดเจ็บนะคะ แฟนของคุณเนี่ย แล้วเขาก็เลยเหมือนมีกำแพงในใจนะคะ เขากลัวว่าเขาจะเจอกับพลังงานด้านลบอีกเกี่ยวความสัมพันธ์นะคะเอ่อ make the effort ก็คือว่าบางทีตัวเราเองก็อาจจะต้องเหมือนกับพยายามมากขึ้นนะคะ เพื่อจะสื่อสารให้เขารู้ว่าเขาสามารถไว้ใจเราได้นะคะ กรณีความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันนานแล้วนะคะ เมย์ก็มองว่ามันอาจจะเคยมีปัญหานะคะ มีความไม่เข้าใจกันขัดแย้งหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะที่ผ่านมา แต่ว่าในช่วงของพฤศจิกายนเนี่ยตั้งแต่ปักษ์แรกเนี่ยมันจะมีการได้เคลียร์กับปัญหาตรงนี้นะคะ มีการยอมเปิดใจนะคะ อาจจะมาจากฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาก็ได้ เพราะพลังงานหน้าไพ่มันสลับข้างกันได้เนาะ แล้วก็คนที่ทำผิดนะคะ ก็จะมีการชดใช้ให้ชดเชยทางความรู้สึกหรือว่าอื่นๆนะคะ ที่ทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ เพิ่มเติมนะ Be assertive นะคะ มี trust แล้วก็ not the right time คุณเมษต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าคุณมีความสามารถนะคะ แล้วก็มีคุณค่ามากพอนะ ที่จะเอ่อเป็นคนที่ถูกรักนะคะ มีความรักที่ดีได้ แล้วก็ trust ก็หมายถึงความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะ เชื่อใจในตัวคนรัก เชื่อใจตัวเอง เชื่อใจจักรวาลด้วยนะคะ not the right time บางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะได้มานะคะ ในสิ่งที่เราต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลา แล้วมันก็อาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป step by step นะคะ ส่วนในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมีความคาดหวังอะไร ในเรื่องของการทำงาน ความก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ รายปักษ์ก็จะมี Love Message ให้ อ่า ไพ่ที่ได้ค่ะ ใบนี้นะคะ Sexual Union นะคะ Honor the place in one another where you are one eternal soul, for there you will find true bliss. คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เป็นหนึ่งในไพ่เนื้อคู่เหมือนกันนะคะ เหมือนกับเป็นจิตวิญญาณเดียวกันค่ะ ที่ได้แยกกันมาเกิดนะคะ เป็นสองชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นโซลเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนพลังงาน twin flame นะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ คุณได้มาเจอกันนะคะ มันเป็นเหมือนการตามหากันจนเจอนะคะ มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆนะคะ มีความโชคดีมากๆที่ได้เจอกับคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ พลังงานดีมากเลย วันนี้ขอบคุณชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้อยากเคลมนะคะ พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากดูส่วนตัวเช็คดวงให้ลึกกว่านี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ